ผักลวกเขาก็สุดยอดเลย สวัสดีครับผมแม่พี่น้องมาไปสู้ขู่สู้คนครับผม เมื่อนี้เฮาได้โอ้ยน้ำพริกกะปิผักลวกปลาทูใหญ่ปลาทูปลาทูหน้าปลาทูใหญ่พี่น้องปลาทูทอดครับผมแล้วก็ปลาแห้ง ปลาแห้งย่างไข่ต้มเฮา อันนี้น้ำพริกกะปิพี่น้องโอ้ยอันนี้ผักสดครับผม อันนี้ ข้าวเป็นข้าวสวยพี่น้อง เบิ่งบ่แม็กใส่เบิ่งปลาทู โอ้ยเบิ่งยังไงดี เดี๋ยวเดี๋ยวบ่แม็กใส่เอาปลาทูให้เบิ่งเด้อ พูดนะ โอ้ยเห็นบ่พี่น้อง ยังไงเลยครับผมยกบ่ได้เด้อ <laughs> มามาแซ่บๆว่าแม็กครับผมทางใกล้ทางไกลฝากจะน้อยพี่น้องฝากกดติดตามกันเลยแชร์เป็นกำลังใจว่าแม็กเด้อครับผมมามามาพี่น้องหิวข้าวแล้วครับผม โอ้ยเอาน้ำพริกให้พี่น้องมึงเอา คุณนะน้ำพริกพี่น้อง น้ำพริกกะปิไอ้ทูน่านะครับผม มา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 ทางไกลทางไกลพี่น้อง โอ้ย มีผักลวกเขา เก็บจากหลังบ้าน อืม แซ่บ เบิ่งเนื้อปลา โอ้โห มามาพี่น้องเสียน้ำแม็กทางไกลทางไกลครับผม อืม แซ่บ ไม่กินโดนแล้วเมนูแบบนี้พี่น้องเอ้ย อืม มือเขามาสองคนนะพี่น้อง อันนี้ครับสาวออมสาวออมอยู่หลังกล้อง อังกฤษได้สาวออม จบแล้วครับ อืม แซ่บขนาดนั้น ผักลวกเนาะ ผักกาด โอ้นะ แซ่บขนาดนั้น ให้กินหลากหลายครับ อืม ครับ ข้าวหมักแดงนะ อืม บ๊อบแดง กรอบหวานครับ นี่ผักเกาหลีนะครับ ผักกาดที่เกาหลี กินน้ำพริก อืม ครับ เอาบ่พอก่อนคุณผู้ชม อืม อืม ซึ่งมาทู่มา เอา โอ้ย เอานะ น้ำพริกเขาทั้งสี่เลยครับผม น้ำพริกกะปิเลยพี่น้องเนี่ย แซ่บ ปลาทูน่า ปลาทูตัวบนใหญ่เลยครับผม ตัวนี้ประมาณโอ้ย มันโลคนบ่พี่น้อง ว่าว่าเป็นโลคนเด้อตัวนี้ โอ้ยแซ่บ ผักลวกเขาก็สุดยอดเลย อืม ครับ ปลาแห้งก็แซ่บ ปลาแห้งแต่แม่ส่งมาให้เหรอพี่น้องบ่เบิดอยู่ ส่งมาให้บักหลายเลย อืม ครับ น้ำพริกเขา เนื้อปลา ใส่เนื้อปลาพร้อม <coughs> ก็จะกินเมนูบ้านๆพี่น้องมาเลย เมนูแบบน้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปิว่าซั่น ได้ปลาทูใหญ่มากก็เลยอยากกินน้ำพริกกะปิพี่น้อง ไปยังกินข้าวมากินน้ำมันแม่เด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยที่ใช้มือพี่น้อง บ่แม็กมักจังซี่ครับผม อืม แซ่บบักคักเลย ยอดผักลวกเฮา ไข่ต้มเฮาอั่น เอาน้ำพริกใส่จั่งซี้พี่น้อง อื้อหือ คือสุดยอด อืม แซ่บบักคักเลย ไอ้ของแซ่บพี่น้องมื้อนี้ อื้อหือ อืม ข้าวแบบนี้เป็นอย่างที่แซ่บมากพี่น้อง กินมาข้าวแบบ บ้านๆเลย ส่วนพี่น้องกินข้าวของแท้มื้อนี้ อื้อหือ น่าผักกาด ลวก ของบ้านน้อม มันปลูกไว้หลังบ้าน <coughs> แซ่บครับ อื้อหือ ปลาทูเนื้อแน่นดีดิ เนื้อแน่นๆเลยมันตัวใหญ่เนาะพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยไอ้พวก ทำสามนิ้วสี่นิ้วเลยพี่น้อง ดูเลย บ่ธรรมดาเลยครับ อ่าเนื้อมัน แข็งๆเลย เอาซ้ำ เสียบขนาด อืม อืม เราลืมเปิดไมค์ครับ บางทีเราลืมเปิดไมค์เนี่ย แซ่บหลาย เปลือกผักอะไรงามครับ โอ้โห คือมันกำลังแซ่บนะ คือกันกับผักกาดสวยบ้านเรา ขออนุญาตกินต่อกันพี่น้องคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะพี่น้องมื้อหน้ามื้อใหม่พอกันไหมเด้อพี่น้อง เอา ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมกดติดตามหมอแม็กนะครับผม นอนรับในเงินหมื่นนอนต้นในเงินแสนนะครับผมสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ